ลูก
ปุ้ยขนมจีนสามห่อเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะยาวคักยาวแน่เนาะแม่เนาะปิดเถอะ
แม่นกูได้
สวัสดีครับวันนี้มากับตาเม่ จะเฮ็ดเมนูขนมจีนน้ำปูร้านะครับพี่น้องพุ่นน่ะอันที่แม่ถือเป็นถาดเดือนนี้บ่แดงจะมาแจ้งนะครับ โปรดึงโหลเก้าสิบเก้าบาทนะครับพี่น้อง
สิบสองห่อมาลูกสิบสองห่อ
สิบสองห่อเก้าสิบเก้าบาท ปกติอ่าห่อละสิบบาทซื้อสิบแถมหนึ่งแต่ว่าเดือนนี้
โอ้
หนึ่งโหลเก้าสิบเก้าบาทสิบสองห่อเก้าสิบเก้าบาทขนมจีนนะครับน้ำปูร้าพาแซ่บบ่าวแดงน้องหมวยนะครับพี่น้องอันนี้คือผมใส่แล้วเหลือขวดสุดท้ายผมไม่ได้เอากลับมานำครับเหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องเอามือนี้จะมาเฮ็ดเมนูนี่นี่น้ำปูร้าเอาลงเลยแม่
เออ แม่น เอาลงเลยบ่ลูกบางคำแล้วสอนแม่แม่แม่บ่เคยยำจะเกือเห็นบ่บ่มีได้คลิปยำแม่แม่เฮ็ดบ่เป็น
จ้า
เบิดเลยบ่ลูก
นี่ กาใส่ไปสะก่อนกาเอา เออ
แต่ถามว่าแต่มันบ่เค็มได้เนาะลูกเนาะบ่เค็มแซ่บอีหลีอยู่
พอ โบเค็มมันนัวครับ นี่
บ่ได้ใส่หยังอีกบ่ลูก
กา
น้ำกระเทียมดองกระเทียมดองใส่อยู่บ่โอ
บอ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 ครับเขาเอาแบบนี้เลยต้องวิธีการต้มขนมจีนพี่น้องเบิ่งไว้เด้อครับเด้อให้น้ำเดือดเดือดแบบนี้เลยครับให้น้ำผดปอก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 แบบนี้แล้วเขาก็ค่อยเอาเส้นขนมจีนลงไปต้มบ่ต้องล้างนะครับเอาออกจากถุงเอาลงไปต้มได้เลยนะครับจึ๊กนี่
้ แบบนี้เลยบ่ลูก ต้องหามาเจ้าห่อลูก
นี่ เอาสามครับนี่เอาออกจากห่อแล้วก็จืบลงแบบนี้เลยครับนี่ให้แม่เพิ่นพาพี่พาน้องต้มมือนี่จืดผมจะต้มสามห่อนะครับ พอเอาเส้นขนมจีนลงในน้ำเดือดๆแบบนี้นะครับเขาบ่ต้องเฮ็ดหยังมานี่พี่น้องเขานั่งท่าห้านาทีจับเวลาได้เลยห้านาทีนะครับครบห้านาทีเขาค่อย มาเอาเส้นขนมจีนไปล้างนะครับนี่สุกแล้วครบห้านาทีก็เอาเส้นมาล้างเลยครับ
สุกแล้ว โอ้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮ้อนได้ไหม
เออว่า อันยามันลวกถอ พี วี ซี แม่ก็เลยเทใส่หม้อ
อืม
โอ้โห
ลงหม้อแล้วครับ วืบ
เออ
เออ ล้างไม้บ่ะเนี่ย
เอาอีกบ่ลูก
เนี่ยล้างให้มันเย็นนะ
เออ
สิบสองห่อหนึ่งโหลเก้าสิบเก้าบาทมึงเนี่ยครับเส้นเหนียวนุ่มครับ
เห็นบ่ลูกโอ้โห
วิธีการต้มกะพาพี่พาน้องต้มเลยเด้อมื้อนี้ ต้มง่ายๆ
ห้านาทีเนาะลูกเนาะแต่ก่อนอีแม่ก็ต้มบ่เป็นไดแม่มันคือเหนียวแท้แม่ว่ะ
ห้านาทีครับ เออแม่บอกว่ามันคือกุดกุดเพิ่นว่า
เอออีแม่เราบ่กินแล้วมันกุดๆอืมลูก
ครับ คุณนะ ปุ้ยขนมจีนสามห่อเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะยาวคักยาวแน่เนาะแม่เนาะปิดเถอะ
แม่นกูได้หลายแฮงลูก
ในหลายเดือนนี้เฮงจัดโปรชับเลยหนึ่งโหล
ได้หลายแฮง ได้
สิบสองห่อเก้าสิบเก้าบาท
เออ อืมที่ที่มันเอออันนี้นะที่ประเด็นสำคัญมันคือมันเก็บไว้นานได้ลูก
แม่นมันเก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะแม่
เออ เฮาอยากตอนใดเฮาก็กินได้นะมันมันบ่คือแบบขนมจีนสด
แม่น อันนี้แม่เอามาจากสายขนมจีนนะมันจะกระสอบตี
เออ
เอามาตั้งหลายเดือนแล้วเส้นยังคือเก่าอยู่ทำแม่แม่ครับผมยัดใส่กระสอบไว้เนาะแม่เนาะ
อืมตั้งหลายเดือนแล้วแม่จนลืม
แม่นเส้นก็ยังขาวใสคือเก่าอยู่เพราะว่าขนมจีนเก็บไว้ได้นานถึงหนึ่งปีเลยนะครับพี่น้อง
แม่น อันนี้มันสะดวกกับการกินอะไรเนาะลูกเนาะมันสะดวกอยากตอนดึกก็ได้กินนะนะอืมถ้าขนมจีนสดครับต้องได้ซื้อตามท้องตลาดทั่วไป
เนาะ ได้กินมันง่ายมันง่าย แม่ปิดแล้วก็จะจะไปกินใส
แม่นเวลาเบิดเวลาเพิ่นขายแล้วก็แล้วมา
แม่อันนี้ก็เส้นเหนียวนุ่มคือกันป้าเข้าไปซ่าป่ะ
น้ำยำเนาะลูก
อ๋อ อ๋อ
แม่บ่ใส่เผ็ดได้แม่ยังกินบ่ได้มักพริกสวนนะนะลูกมันเผ็ด
แม่นแม่น นี่น้ำปูร้านะครับ
อืม โอ้โห บ่ใส่หลายตรงน้องลูก
อืม อืม
หลายเกินบ่
ใส่รส อะไรหลายแล้วครับ หมูยอ ใส่ลงไป ใส่หอมเปรย์เข้าไปพร้อม ครับ
อืม
อ๋อคุณละ อืมเส้นขนมจีนพี่น้องงามครับ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาสดนำเด้อได้สิเบิดได้เด้แม่แม่บ่แดงกินได้สิเบิด
สามห่อ
เด้อ แม่ซิมก่อนเด้อ
ชิมมึงก่อนไหม อืม
อืมลูกแซ่บ
ไปพี่น้องไปมานี่ ไปแซ่บๆน้องกันโลดทาดบ้างใหญ่มานี่นี่ เบิ่งเส้นขนมจีนเดือนนี้น้องหมวยเป็นจัดโปรวันเกิดนะครับเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของน้องหมวยเพิ่นจัดโปรหนึ่งโหลสิบสองห่อเก้าสิบเก้าบาทคุ้มมากๆเดือนนี้นะครับคุ้มมากๆนะครับพี่น้องมาก็ต้องว่าหลายพี่น้องคนใดสนใจอยากกินอยากชิมนะครับโปรวันเกิดน้องหมวยก็ตื้อๆกลับมากันเลย พี่เม็ดขนมจีน บุคคสวยละแต่ก็กินได้อยู่นะครับ มาเอาลุย ใส่พริกซอยก็ได้นะครับ พี่ โอ้ยคุณนะ อืม โอ้ครับ หมูยอ อืม สดคักสดแน่ อืม ยังแน่นอยู่ผมแน่นใน กรดไหลย้อนนะนะครับพี่น้อง <laughs> พอจะไปหาหมอมาคือสีไข้ๆ พอไข้ๆไม่กินเป็นอีกครับ แซ่บครับ โอ้ข้าวปุ้นสามห่อ เบิร์ดนะครับ สามห่อกับบักหลายนะครับ ผมเป็นสามห่อน้อยๆนะครับ โอ้ครับ จวดครับนะครับพี่น้องเอา ฝากพี่น้องสุขุทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเมื่อสุขุทุกคนนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือได้แก้วมณีโชติโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ